บทที่ 7 แผนลบสยามสร้างไทยพิบูล หมากตัวต่อไปถูกวางลงเพื่อต่อยอดความฝันของท่านผู้นำในเวลาที่จอมพลป.ก้าวขึ้นสู่ผู้มีอำนาจสูงสุดของประเทศไทย ประเทศมหาอำนาจในขณะนั้นคือเยอรมัน อิตาลี และญี่ปุ่น อยู่ในสมัยสร้างชาติด้วยระบอบฟาสซิสต์คือมุ่งจัดระเบียบชาติและชนชาติใหม่แนวคิดนี้ส่งอิทธิพลต่อจอมพลป.เป็นอย่างมาก สะท้อนออกมาให้เห็นเป็นแนวนโยบายสร้างชาติใหม่ด้วยการลบล้างของดั้งเดิม ซึ่งสิ่งที่ดั้งเดิมที่สุดของสยามก็ต้องเป็น พระมหากษัตริย์ คำดั้งเดิมว่าสยามเป็นชื่อที่ผูกติดมากับประวัติศาสตร์และระบอบสมบูรณาญาสิทธิราชย์ รัฐนิยมฉบับที่ 1 ลงวันที่ 24 มิถุนายน พุทธศักราช 2482 จึงมีการให้เปลี่ยนชื่อจากสยามเป็น ไทย มีการยกเลิกตำแหน่งเสนาบดี กระทรวงมุรธาธรและกระทรวงวังโดยปรับให้มีฐานะลงเป็นเพียงแค่ตำแหน่งราชเลขาธิการและผู้สำเร็จราชการวังเท่านั้น มีคำสั่งยกเลิกพระราชพิธีสำคัญที่เกี่ยวข้องกับพระมหากษัตริย์ พระราชพิธีพยุหยาตราทางสถลมารคและชลมารค ลบ พระราชพิธีจรดพระนางคันแรกนาขวัญ ลบ ยังไม่หมดสำหรับของดั้งเดิม ใช่ครับ ต้องลบ ลบ ลบ และลบ ลบวันชาติเดิมคือวันเฉลิมพระชนมพรรษาดังที่เคยเป็นมากำหนดใหม่ให้วันที่ 24 มิถุนายนซึ่งเป็นวันเปลี่ยนแปลงการปกครองเป็นวันชาติแทนนอกจากลบของเก่าท่านผู้นำยังเพิ่มของใหม่ กำหนดให้วันที่ 14 กรกฎาคมวันเกิดของตัวท่านเองให้เป็นวันหยุดราชการอีกด้วย การลบสยามการสร้างชาติใหม่ไทยพิบูลสงครามตามแนวฮิตเลอร์มุสโสลินีโตโจยังคงดำเนินวางหมากต่อไป จอมพลป.สร้างแผนรวมคน ให้เป็นหนึ่งเดียวทุกคนต้องเป็น ไทย การเปลี่ยนครั้งนี้ปรากฏเหตุผลในประกาศรัฐนิยมฉบับที่ 3 ลงวันที่ 2 สิงหาคม พุทธศักราช 2482 ว่ารัฐบาลเห็นสมควรถือเป็นรัฐนิยมใช้ชื่อประเทศให้ต้องตามชื่อเชื้อชาติการแบ่งแยกคนไทยออกเป็นหลายพวกหลายเหล่า เช่นไทยเหนือไทยอีสานไทยใต้ไทยอิสลามไม่สมควรแก่สภาพประเทศไทย ให้เลิกเรียกชาวไทยตามเชื้อชาติและค่านิยมของผู้ถูกเรียกให้ใช้คำว่าไทยแก่คนไทยทั้งมวลโดยไม่แบ่งแยก การสร้างเชื้อชาติไทยสร้างปัญหาใครที่ไม่ใช่ไทยจากการที่สยามอยู่ด้วยกันหลายชนชาติผสมผสานกลับถูกแบ่งแยกไม่ให้มีไทยใหญ่ ไทยจีนไทยลาวไทยยวนไทยอิสลามจะด้วยเหตุผล108ที่เปลี่ยนจากสยามเป็นไทยแต่ผลทำให้เกิดปัญหามาหลายชั่วคนจนถึงทุกวันนี้ จากการรวมชาติกลายเป็นการแบ่งก๊กแบ่งเหล่าหรือนี่อาจเป็นจุดเริ่มต้นต่อการก่อปัญหาของ3จังหวัดชายแดนภาคใต้ก็เป็นได้